สมัคร TikTok Shop ง่ายๆ ภายใน ห้า นาที ทำยังไงคลิปนี้มีคำตอบค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับบูบีที่ The Grab อีกแล้วนะคะ วันนี้บีจะพาทุกคนนะคะไปสมัคร TikTok Shop แบบง่ายๆนะคะที่ทุกคนสามารถทำตามได้เลยนะ แบบ step by step นั่นเองค่ะ ก่อนไปนะคะ ใครที่ชอบคลิปการตลาดดีๆ แบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆที่บีจะลงให้นะคะพร้อมแล้วไปดูด้วยกันเลยค่ะ
ก่อนอื่นให้เราเข้ามาที่หน้า Google นะทุกคนพิมพ์คำว่า TikTok Shop Seller ค่ะ หลังจากนี้ก็จะเข้ามาลงทะเบียนนะ ใครที่มีบัญชี TikTok อยู่แล้วก็สามารถ Authorize กับบัญชี TikTok ได้เลย ส่วนใครที่ยังไม่มีบัญชี TikTok ก็ลงทะเบียนด้วยโทรศัพท์และอีเมลกันก่อน ส่วนของบีมีบัญชีอยู่แล้วนะทุกคนก็จะเชื่อมได้เลยค่ะ หลังจากนั้นให้เราใส่เบอร์โทรของเราแล้วเขาจะส่งรหัสสี่ตัวไปที่ Inbox นะ หลังจากได้รหัสปุ๊บเราก็มากรอกตรงนี้ แล้วก็กดยืนยันได้เลย หลังจากกดยืนยันปุ๊บเนี่ยเราก็จะต้องมาเลือกตัวนี้นะ ให้เลือกวัตถุที่มีรูปร่างเหมือนกัน หลังจากนั้นก็กดยืนยันต่อได้เลย รอระบบกันสักครู่นะทุกคน นี่เข้ามาถึงหน้านี้นะ เราจะต้องมาตั้งค่าร้านค้ากันก่อนค่ะ ด้วยการ set up เป็นธุรกิจส่วนตัวหรือบริษัทก็ได้ ของบีเป็นธุรกิจส่วนตัวนะ และเราจะมาตั้งชื่อร้านกัน ใส่ชื่อร้านของเราได้เลย หลังจากนั้นก็ต้องแนบบัตรประชาชนนี่ทุกคนเขามีตัวอย่างให้ดูด้วยนะ วิธีการถ่ายรูป เราก็แนบบัตรประชาชนของเราไปได้เลย อันนี้ของบีก็ใส่เรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่ชื่อเบอร์โทรต่างๆเนาะ วันเกิดต่างๆ นี่เขาก็จะถามเราว่ายืนยันข้อมูลไหม หลังจากนั้นก็กดยืนยัน หลังจากที่เราส่งเอกสารแล้วเนี่ย เราต้องรอฝั่ง TikTok ตรวจสอบเอกสารกันนะทุกคน ไม่นานมากเท่าไหร่นะ ตอนนี้เราจะยังอัปโหลดสินค้าต่างๆไม่ได้นะ ต้องรอให้ทุกอย่างเรียบร้อยก่อน หลังจากนั้นให้เรามาใส่ข้อมูลทางภาษีนะทุกคน ก็คือใช้เลขบัตรประชาชนของเรานั่นเอง ก็กรอกไปได้เลย พอกรอกเสร็จปุ๊บก็กดบันทึกได้เลยนะ หลังจากนี้เราก็เลื่อนดูข้อมูลต่างๆของเราได้นะ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลผู้ขาย โลโก้ร้านต่างๆ เราก็อัปโหลดเข้าไปได้เลย เลือกในสิ่งที่เราออกแบบไว้ บีก็จะอัปโหลดโลโก้ของบีเข้าไปนะ พออัปโหลดเสร็จก็เสร็จสิ้นได้เลย หลังจากนั้นก็จะรอระบบกันสักครู่นึง ให้ระบบประมวลผล ก็กดตกลงได้เลย มาดูข้อมูลทางธุรกิจต่างๆ เราดูซิว่าของเราข้อมูลถูกต้องไหม แบรนด์ต่างๆนะตอนนี้ยังไม่อนุญาตให้เพิ่มเพราะเราต้องรับการยืนยันเอกสารก่อน ที่อยู่คลังต่างๆ เราก็ไปเพิ่มได้เลย นี่ก็จะเป็นข้อมูลต่างๆที่เราต้องกรอกหรือไม่กรอกก็ได้แล้วแต่เรานะ หลังจากที่TikTok ตรวจสอบเอกสารเราเรียบร้อยแล้วผ่านแล้วก็จะเข้ามาสู่หน้านี้นะทุกคน เป็นหน้าที่เราสามารถฟีดสินค้าลงไปได้ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลต่างๆที่เขาใส่ไว้ให้เรานะว่าถูกไหมเราสามารถกลับไปดูได้นะทุกคนว่าข้อมูลผู้ขายข้อมูลทางธุรกิจต่างๆเนี่ยของเราข้อมูลครบถ้วนชัดเจนไหม แบรนด์ต่างๆที่อยู่ในการจัดส่งสินค้าหรือคืนสินค้าเนี่ยเราต้องใส่ให้ครบถ้วนนะทุกคน นี่ก็จะเป็นการตั้งค่าที่เราสามารถมาเช็คได้เลยว่าเราทำอย่างครบถ้วนไหม เราจะกลับไปที่หน้าแรกนะทุกคน นี่ก็จะหน้าตาประมาณนี้เลย ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นการเพิ่มสินค้านะทุกคน เดี๋ยววีจะทำคลิปแยกมาสอนนะ จะให้ดูภาพรวมกันก่อน อันนี้ก็จะเป็นการเพิ่มสินค้าทีละเยอะๆ คำสั่งซื้อต่างๆ เมื่อมีลูกค้าสั่งซื้อปุ๊บเนี่ยเราต้องทำอะไรบ้าง จัดการคำสั่งซื้อจัดส่งสินค้าอะไรต่างๆ พวกนี้นะ คำขอยกเลิก การส่งคืนต่างๆ ก็จะอยู่หน้านี้ การจัดส่งสินค้าขนส่งต่างๆ ก็มาดูตรงนี้นะทุกคน ตรงการจัดส่ง ตอนนี้ TikTok Shop ก็จะเป็นของ เจ แอนด์ ที โปรโมชั่นต่างๆ ตัวนี้เราสามารถมา set up ได้นะ ว่าเราจะให้ส่วนลดลูกค้าเท่าไหร่ เครื่องมือโปรโมชั่นต่างๆ ตัวนี้เราเป็นคนกำหนดเองได้เลย อ่านอกจากนี้ก็ยังมีในส่วนของการเงินต่างๆนะทุกคน การถอนเงินต่างๆ เราก็มา set up ตรงนี้ได้ ว่าเราจะให้เข้าบัญชีไหน เราจะมาถอนเองหรือว่ายังไง ภาพรวมต่างๆของบัญชีเรานะ เราก็มาเช็คได้ว่ามีรายได้เท่าไหร่แล้ว คือมันง่ายมากๆเลยทุกคน ใครที่ขายของใน Shopee Lazada จะเข้าใจ TikTok Shop นะ เพราะมันคือโมเดลคล้ายๆกันเลย การวิเคราะห์ศูนย์การเรียนรู้ต่างๆ เขาก็จะมีสอนให้เราเพียบเลย อ่า อันนี้เขาก็จะมีรางวัลต่างเป็นเหมือนเกมต่างๆให้เรามาเล่นได้ ศูนย์การเรียนรู้ต่างๆ ก็จะมีไม่ขาดเลย TikTok จะมีสัมมนาบ่อยมาก การจัดการต่างๆ พ่วงกับหลายบัญชีได้ อ่า อันนี้พวกนี้นะทุกคนก็เข้ามาดูได้ ประมาณนี้เลย
เป็นยังไงกันบ้างคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะสำหรับวิธีการสมัคร TikTok Shop นะหากใครที่มีคำถามก็สามารถคอมเมนต์บอกได้เลยนะคะ เดี๋ยวบีจะเข้าไปตอบนะ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปค่ะ